แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,700 คำเกี่ยวกับรถถัง แทงซิลล่า 2026 ของไทยสำหรับช่อง YouTube Auto Brute โดยเริ่มต้นด้วย สวัสดีครับ และไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในที่สุดของพาหนะทางการทหารที่สร้างความตื่นตาตื่นใจและเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2026 กับแทงซิลล่า รถถังอเนกประสงค์รุ่นใหม่ของประเทศไทยที่ถูกออกแบบและผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนและรวดเร็วกว่าที่เคยมีมา แทงซิลล่าไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขาม แต่เบื้องหลังชื่อนี้คือการรวมเทคโนโลยีการรบขั้นสูงสุด ทั้งด้านการเคลื่อนที่การป้องกันและการโจมตีเอาไว้ในแพลตฟอร์มเดียวรถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากหลายประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความสามารถของกองทัพไทยให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ แทงซิลล่าเป็นผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาต่อเนื่องกว่า 5 ปีโดยใช้ข้อมูลจากประสบการณ์จริงในสนามรบหลายแห่งทั่วโลก มันถูกออกแบบมาให้เหมาะกับภูมิประเทศของไทย ทั้งป่าเขาลุ่มน้ำพื้นที่ราบและพื้นที่ชายแดนที่มีความหลากหลายแทงซิลล่าจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานเกราะ แต่เป็นระบบรบเคลื่อนที่ที่สามารถปฏิบัติการได้ทุกสภาพแวดล้อม สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจเมื่อมองไปที่แทงซิลล่าคือรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและดุดัน โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบด้วยเกราะป้องกันหลายชั้น ใช้วัสดุนาโนคอมโพสิตชนิดใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเหล็กกล้าถึง 5 เท่าสามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะขนาดใหญ่และแรงระเบิดจากระเบิดแสวงเครื่อง รวมถึงระบบป้องกัน active ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือจรวดที่กำลังพุ่งเข้ามาได้แบบเรียลไทม์ ภายในตัวรถถูกออกแบบอย่างทันสมัย ใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยหน้าจอสัมผัส HUD รอบทิศทางรวมถึงระบบ AI ช่วยการตัดสินใจที่สามารถประเมินสถานการณ์ ปรับแผนการรบและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ภายในเสี้ยววินาทีทำให้ผู้ควบคุมมีสมาธิกับภารกิจหลักได้มากขึ้น ในส่วนของกำลังขับเคลื่อนแทงซิลล่าใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 2,000 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางเรียบและยังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศขรุขระอย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ active ที่ช่วยให้การเคลื่อนที่นุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่ที่ยากลำบาก แทงซิลล่ายังมีความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม อีกทั้งยังมีระบบป้องกันนิวเคลียร์ เคมีและชีวภาพแบบปิดอากาศทำให้สามารถปฏิบัติการในสภาวะสงครามพิเศษหรือสงครามเคมีได้โดยไม่สูญเสียความสามารถในการรบ ระบบอาวุธของแทงซิลล่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้มันโดดเด่นกว่ารถถังทั่วไป ป้อมปืนหลักคือปืนใหญ่ขนาด 140 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้แม่นยำในระยะไกลถึง 5 กิโลเมตร โดยใช้ระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับ AI เพื่อประเมินเป้าหมายและยิงให้แม่นยำสูงสุด นอกจากนั้นยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 30 มิลลิเมตรสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและตอบโต้เป้าหมายที่เคลื่อนไหวเร็ว และระบบปล่อยโดรนลาดตระเวนที่สามารถตรวจสอบพื้นที่รอบตัวได้รัศมี 10 กิโลเมตร ช่วยให้ผู้ควบคุมได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจดำเนินการ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือระบบพรางตัวแทงซิลล่าใช้ระบบพ่นนาโนซิลเวอร์ที่สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิพื้นผิวภายนอกให้ใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อม เพื่อหลบหลีกการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรดและอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการสื่อสารของแทงซิลล่าก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างมากโดยใช้เครือข่ายสื่อสารผ่านดาวเทียมและคลื่นสื่อสารยุคใหม่ที่เข้ารหัสอย่างปลอดภัย ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆได้ตลอดเวลาโดยไม่มีการรบกวนสัญญาณจากข้าศึก ภายในตัวรถมีระบบควบคุมสภาพอากาศ กล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบคัน ระบบป้องกันเสียงสะท้อนและเบาะนั่งลดแรงกระแทกที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้เป็นเวลานานโดยไม่เกิดอาการเมื่อยล้าหรือบาดเจ็บจากแรงสะเทือน แทงซิลล่ายังสามารถทำงานร่วมกับหุ่นยนต์รบภาคพื้นดินและโดรนโจมตีที่สามารถบินตามแนวรบ ทำให้มันกลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีศักยภาพสูง ทั้งในภารกิจป้องกันการรุกและภารกิจเฉพาะทางเช่น การกู้ภัยหรือกวาดล้างพื้นที่เสี่ยง จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือความยืดหยุ่นในการปรับแต่งแทงซิลล่าถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธเกราะหรือระบบควบคุมต่างๆทำให้สามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งคัน โครงการแทงซิลล่ายังมุ่งเน้นการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภายใน และลดการพึ่งพาการนำเข้าชิ้นส่วนกว่า 60% ผลิตโดยบริษัทไทยซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนแต่ยังสร้างโอกาสในการจ้างงานและยกระดับเทคโนโลยีภายในประเทศอีกด้วย กองทัพไทยมีแผนจะจัดหาแทงซิลล่าเข้าประจำการในหน่วยรบหลักทั่วประเทศ โดยเฉพาะหน่วยป้องกันชายแดนและหน่วยรบพิเศษ การทดสอบภาคสนามเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่ารถถังรุ่นเก่าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความแม่นยำความปลอดภัยและความสามารถในการเอาตัวรอดในสนามรบจริง เสียงตอบรับจากกองกำลังต่างชาติที่ได้เห็นการสาธิตการใช้งานแทงซิลล่าต่างแสดงความสนใจที่จะร่วมมือหรือจัดซื้อในอนาคต มีรายงานว่าหลายประเทศในอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ได้ติดต่อขอข้อมูลรายละเอียดเพื่อนำไปพิจารณาเป็นต้นแบบในการพัฒนาเทคโนโลยีของตน สิ่งที่ทำให้แทงซิลล่าแตกต่างจากรถถังอื่นๆ คือการรวมทุกคุณสมบัติเด่นในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวการป้องกันอำนาจการยิงและเทคโนโลยีอัจฉริยะทุกอย่างทำงานร่วมกันอย่างลงตัว เปรียบเสมือนนักรบที่มีทั้งกล้ามเนื้อ ปัญญาและความเร็วในร่างเดียว แทงซิลล่าจึงไม่ใช่แค่ก้าวใหม่ของกองทัพไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นว่าเราสามารถพัฒนานวัตกรรมที่แข่งขันได้ในระดับสากล และมีศักยภาพในการส่งออกเทคโนโลยีเหล่านี้ไปยังตลาดโลกในอนาคต ท้ายที่สุดนี้การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาแทงซิลล่าได้สำเร็จไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านเทคโนโลยีความมั่น